สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิ่งฟ้าสตาร์บัสโฮสเตสอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้กิ่งฟ้าจะพาทุกคนนะคะ มาดูพ็อปของแต่งฉากด้านหลังของกิ่งฟ้านั่นเองนะคะ กิ่งฟ้าไปได้มาจากไหนค่ะ นี่เลยนั่นก็คือเป็นพ็อปตะกร้าสานนั่นเองค่ะทุกคน กิ่งฟ้าไปเจอที่แถวจังหวัดลำปางนะคะ อยู่ตรงแถวรางรถไฟอยู่แยกนากวบนั่นเองค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นพ็อปจักสานเพื่อกิ่งฟ้าจะเอาไว้เป็นทำคลิปแนวแบบทำอาหารทำขนมบ้างอะไรบ้างท่านผู้ชมของกิ่งฟ้าจะได้ไม่ต้องเบื่อ เดี๋ยวมาดูราคาแล้วก็ว่ากิ่งฟ้าซื้ออะไรมาบ้างค่ะทุกคน คือมันมีความน่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเหมือนแบบตะกร้าสานหรือเปล่าใช้ไหวไหมทุกคนกิ่งฟ้าก็ไม่มั่นใจนะคะกิ่งฟ้าก็ไม่ได้สอบถามที่ร้านซื้อมาค่ะ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างค่ะ ตัวแรกนะคะทุกคนตัวนี้เป็นตะกร้า คือมีความแบบละมุนมาก ตัวนี้เอาไว้แบบเป็นใส่เป็นขนมปังหรือว่าเป็นผักหรือว่าเป็นอะไรที่เป็นแบบของน่ารักน่ารัก อันนี้คือตะกร้าตัวนี้กิ่งฟ้าซื้อมาที่ 80 บาทค่ะทุกคน ตัวนี้จะแบบ ความแข็งแรงของเขาก็ถือว่าแข็งแรงมากนะคะทุกคน ตัวนี้คือชิ้นแรกนะคะ คือราคา 80 บาทค่ะ อันนี้เอาไว้ใส่ขนมเค้กนะคะ ตัวที่2นะคะทุกคนมาดูตะกร้าตัวนี้ค่ะ มันมีความพิเศษนั่นก็คือมันมีฝาปิดด้วยทุกคน กิ่งฟ้าก็เลยแบบว่าจะเอามาทำเป็นกระเป๋าถือทุกคนนี่มันคือข้างใน แต่ว่าแอบไปห้อยน้องหมีมานิดนึงค่ะ ตัวนี้คือแบบน่ารักมาก เวลากิ่งฟ้าจะถืออะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณนี้ ตัวนี้อยู่ที่ราคา 160 บาทค่ะทุกคนจะมีฝาให้ด้วยค่ะ ก็คือแบบใส่เข้าไปได้เลย แล้วเราก็ปิดฝาตรงนี้ค่ะ คือป้องกันไม่ให้ของออกมา แต่ว่าอันนี้ก็คือสามารถใส่ได้หลายอย่างมาก ตัวนี้ก็คือ 160 บาทค่ะ คือตะกร้ากระเป๋าน่ารักค่ะ ตัวที่2นะคะ ก็เป็นตะกร้าเล็กๆเหมือนกันค่ะทุกคน ตัวนี้กิ่งฟ้ากำลังคิดอยู่ว่าจะเอาใส่อะไรดี เป็นขนมปังแบบเป็นแท่งดีไหม หรือว่าจะเอาใส่เป็นแบบดอกไม้จัดวาง หรือว่าเป็นขนมเรียงแบบเป็นชั้นๆอะไรอย่างเงี้ย ตะกร้านี้มันก็คือแบบเหมาะมากสำหรับเป็นใส่ขนมอะไรต่างๆ ตัวนี้ซื้อมาราคา 55 บาทค่ะทุกคน ตัวนี้ชิ้นที่3แล้วนะคะ มีความน่ารักจังเลยอ่ะ เรามาดูชิ้นที่4นะคะทุกคน ชิ้นที่4ของกิ่งฟ้าก็จะเป็นตะกร้าอย่างนี้ คือตัวนี้ซื้อมา120บาทค่ะ ก็จะมีความแบบน่ารักนิดนึง เวลาเหมือนเราจะไปแบบปิกนิกข้างนอก หรือว่าไป คาเฟ่ข้างนอกเราก็สามารถใส่เป็นพวกน้ำพวกอะไรอย่างเงี้ยผลไม้เล็กๆน้อยๆแล้วก็ถือเป็นแบบตะกร้าอย่างนี้ได้นะคะ ตัวนี้คือชิ้นที่4ของกิ่งฟ้านั่นเองที่กิ่งฟ้าเลือกมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นชิ้นที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ทุกคน นั่นก็คือเป็นตะกร้าแบบนี้เลย คือบังหน้ากิ่งฟ้าไปหมดนะคะ ตะกร้าตัวนี้กิ่งฟ้าเอาไว้แบบว่าใส่เป็นจานหรือว่าเป็นชาม หรือว่าเป็นแบบเสื้อผ้า หรือว่าเป็นผ้าขนหนูได้เลยค่ะ ตัวนี้กิ่งฟ้าซื้อมา185บาทค่ะ คือมีความน่ารักทุกอย่างที่ซื้อมานี่คือแบบมีความคงทนมากแล้วก็แข็งมากค่ะทุกคน คือสามารถอยู่กับเราได้นานนะคะ ตัวนี้คือ ใหญ่อลังการมาก ตัวนี้คือชิ้นที่5ของกิ่งฟ้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นที่6นะคะ ว่าจะเป็นอะไร ให้ลุ้น แปนแปนแปนนี่เลยค่ะ เหมือนใส่เป็นขวดน้ำปลาหรือว่าเป็น ซอสเป็นอะไรได้หลายๆอย่างทุกคนเวลาเหมือนเราแบบทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่ซอสน้ำตาลซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ยใส่ลงไปได้เลยนะคะ ตัวนี้กิ่งฟ้าซื้อมาอยู่ที่ราคา120 บาทค่ะ คือมีความน่ารักมากก็ไม่ได้หนักมากนะคะทุกคนเป็นไม้แบบเบาๆนั่นเองค่ะ ตัวนี้คือชิ้นที่6ของกิ่งฟ้าแล้ว เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปค่ะ ชิ้นต่อมาอาจจะมีน้ำหนักขึ้นมานิดนึงนะคะ ตัวนี้คือชิ้นที่7ของกิ่งฟ้าที่เลือกมา จะเป็นไม้แบบเป็นลังกล่องตัวนี้คือสามารถใส่อะไรได้หลายอย่าง กิ่งฟ้าก็คิดว่าจะเอาไปเป็นแบบรีโนเวทอย่างอื่นบ้างอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้ซื้อมา130 บาทค่ะทุกคน ตัวนี้ก็คือมีน้ำหนักบ้าง กิ่งฟ้าถือก็มันก็ยังมีความรู้สึกว่าหนัก นี่ค่ะ คือใส่ได้เยอะมาก คือกิ่งฟ้าไปเห็นแล้วแบบเฮ้ยฉันต้องได้ เพราะว่าฉันมีความว่าฉันอยากได้ ฉันมีกริมมี่นะคะ ทุกคนก็เลยแบบไปสรรหาตะเวนดู ก็ไปเจออยู่ที่รางรถไฟสถานีลำปางนั่นเองค่ะ อยู่แยกนากวักค่ะ ตัวนี้คือชิ้นที่7นะคะ เดี๋ยวมาดูไฮไลท์ชิ้นสุดท้ายของกิ่งฟ้า คือตัวนี้หนักกว่าเพื่อนเลยค่ะทุกคน ชิ้นที่8ของกิ่งฟ้านะคะ ทุกคน กิ่งฟ้า <laughs> หนักมาก คือเป็นไม้ชั้น ตัวนี้โอ้โห ตัวนี้ซื้อมาราคาจะแพงกว่าเพื่อนนะคะ 450 บาท คือมันสามารถกางออกมาได้ เดี๋ยวกิ่งฟ้าจะกางให้ทุกคนดูนะคะ อ๋อ กางยังไงเนี่ย เดี๋ยวขอตัวแป๊บนึง <laughs> กางไม่ได้ ซื้อมามันก็มีความลำบากนิดนึงเนาะ คือเราทำไม่ค่อยเก่งแล้วก็ ไม่ถนัดด้วย ใส่ยังไงอะเนี่ย คิดว่าใส่ผิด <laughs> สรุปเดี๋ยวขอไป ต่อตัวนี้ก่อนทุกคนคือกิ่งฟ้าไม่ได้เก่งตรงนี้เดี๋ยวขอมาแป๊บนึงอ๋อ ได้แล้วค่ะมันจะต้องแบบว่าสอดรูเข้ามาข้างในตรงนี้คือให้มันแบบเป็นชั้นอะไรอย่างเงี้ย ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนคือ หนักมากตัวนี้ซื้อมา450 บาทค่ะเอาละกิ่งฟ้าก็จะมารีโนเวทฉากหลังของกิ่งฟ้าให้มันมีมิติมากขึ้นในการถ่ายคลิปแต่งหน้าหรือว่าถ่ายคลิป vlog กิ่งฟ้าก็พาทุกคนมาดูอุปกรณ์ทำพ็อปฉากหลังของกิ่งฟ้าว่ามีอะไรบ้างก็คือทุกอย่างจะเป็นแบบไม้หวายหรือว่าเป็นไม้แบบอย่างเงี้ยหมดเลยเพื่อให้มันเข้ากับโทนข้างหลังสีส้มของกิ่งฟ้านั่นเองนะคะทุกคนมันจะได้แบบว่าวางกรอบรูปได้อะไรได้หลายๆอย่างคือจะให้แบบว่าคือจะให้มันมีแบบว่าความน่ารักขึ้นมานะคะทุกคน ของทุกอย่างก็จะเป็นเพียงเท่านี้นะคะทุกคนแล้วของทุกอย่างที่กิ่งฟ้ามีทั้งหมด7ชิ้นนั่นเองนะคะจะอยู่ที่ 1,260 บาทนั่นเองค่ะทุกคนด้านหลังของกิ่งฟ้าก็เห็นไหมมันก็จะมีมิติมากขึ้นเป็นฉากหลังก็คือจะเป็นแบบสีแบบไม้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันจะได้มีมิติมากขึ้นแล้วก็จะมีไฟมาประดับอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน รวมทั้งหมดแล้ว 1,260 บาทนั่นเองแต่ว่ากิ่งฟ้าก็มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนในการซื้อพ็อปพวกนี้มาแต่งฉากหลังคือเป็นฉากของ kingfastar รถทัวร์นั่นเองนะคะทุกคนวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กิ่งฟ้าด้วยนะคะทุกคนกิ่งฟ้าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ให้กับท่านผู้ชมของกิ่งฟ้าได้ดูอีกนะคะทุกคนทุกอย่างที่กิ่งฟ้าลงทุนเนี่ยคือ <sighs> กิ่งฟ้ามีความสุขทั้งนั้นเลยนะคะก็คือไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรเลยกิ่งฟ้าก็กำลังพยายามพัฒนาคลิปของกิ่งฟ้าไปเรื่อยๆค่ะทุกคนเห็นไหมกิ่งฟ้าก็เริ่มมีอะไรที่แบบว่ามาตกแต่งบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรรอลุ้นดูนะคะวันนี้กิ่งฟ้าไปแล้วค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปว่ากิ่งฟ้าแต่งข้างหลังเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน บ๊ายบายขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปของกิ่งฟ้าค่ะ